เราเนี่ยไม่สามารถหยุดการไหลเวียนของเวลาได้นะครับทุกคนเช่นเดียวกับเทคโนโลยีที่ไม่ยอมหยุดนิ่งเหมือนกันในทุกๆยุคทุกๆสมัยที่ผ่านมามันมักจะมีการก้าวกระโดดนะครับทางเทคโนโลยีที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของมนุษย์ขึ้นอยู่ในทุกๆอย่างไม่ว่าจะเป็นการเดินทางการอยู่อาศัยใช้ชีวิตประจำวันจบจนไปถึงการพัฒนาของสื่อศิลปะหรือเครื่องมือจรรโลงใจต่างๆนะครับที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลากหลายตัวอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟฟ้าที่เมื่อก่อนเนี่ยก็อยู่ในช่วงตั้งไข่ไม่สามารถนำมาใช้งานจริงๆจังๆได้ในชีวิตประจำวันจนปัจจุบันก็มีการผลิตและใช้กันอย่างแพร่หลายหรือเทคโนโลยีการผลิตนะครับที่ช่วยรังสรรค์ให้การดีไซน์และคุณภาพการใช้งานสามารถเกิดทั้งสองสิ่งนี้ควบคู่ไปด้วยกันได้เช่นคอมพิวเตอร์ที่นับวันนะครับก็ยิ่งบางลงแต่คุณภาพเนี่ยก็ยังเท่าเดิมหรืออาจจะสูงขึ้นด้วยซ้ำหรือมือถือที่ทุกวันนี้ก็เรียกว่าสมาร์ทโฟนอุปกรณ์ขนาดเท่าฝ่ามือที่ทำได้ทุกอย่างเลยมีแอปรองรับทุกอย่างตามที่สมองคนเราเนี่ยจะนึกได้จนมาถึงหัวข้อที่เราจะถกกันในวันนี้นะครับก็คือ AI สำหรับสื่องานศิลปะต่างๆหรือจะให้ผมเจาะจงเป็นประเด็นที่มาที่ไปเลยก็คือไม่กี่วันก่อนนะครับผมได้ชมภาพยนตร์ Netflix ของทีมงานไทยมาครับก็คือเรื่องเขาชุมทองคะนองชุมโจรด้วยความที่เพื่อนผมเนี่ยเกริ่นว่ารีวิวในเน็ตเนี่ยพีคๆกันทั้งนั้นเลยผมก็เลยลองนั่งเปิดดูครับดูไปแรกๆนะครับก็บอกเพื่อนว่าเออโทนสีภาพเนี่ยมันคุ้นๆนะเหมือนเรื่องฟ้าทลายโจรเลยว่ะมึงย้อมสีท้องฟ้าจัดๆตัดกับสีผิวคนใช้โทนสีแบบสดๆอะไรพวกนี้เพื่อนผมก็บอกว่าเออก็ใช่ไงนั่นแหละผู้กำกับเดียวกันกับฟ้าทลายโจรนั่นแหละผมก็เลยตบเข่านะครับแบบว่าเฮ้ยบ้านะใช่เหรอวะเพราะภาพที่อยู่ข้างหน้านะครับผมไม่อยากเชื่อตัวเองเลยจริงๆคือมันเจือนได้ขนาดนี้เลยเหรอฉากเปิดนะครับก็คือเริ่มมาเนี่ยก็ซัดกันนัวเลยระเบิดตูมตามโยนขวานยิงเปรี้ยงปร้างแต่คุณพระนะครับเลือดเนี่ยพรั่งพรูมากๆเลยเวลาโดนยิงทหารแต่ละคนแต่รอยเลือดเนี่ยที่เสื้อเนี่ยไม่มีเลยครับรูโดนยิงจริงๆก็ไม่มี cg เนี่ยลอยมากๆจนไม่รู้ว่าเขาจงใจหรือนี่มันคือซีนแบบความฝัน dreaming parody นะครับแบบนั้นหรือเปล่าเป็นสิบนาทีแรกที่เอียงวะมากๆสำหรับผมเรียกได้ว่าดูเอามันของจริงแบบต้องถอดสมองเลยละครับตลอดหลายนาทีร่วมชั่วโมงนะครับที่ผมดูตัวหนังเนี่ยก็ประสบกับปัญหาหลายด้านในสายตาของผมนะครับพี่หม่ำเนี่ยก็คงเรียกได้ว่าเป็นตัวแบกหนังเรื่องนี้ไปโดยปริยายความเบาบางของบทตัวละครอื่นๆเนี่ยมันก็เอฟเฟกต์มากจริงๆจนมาได้บทของพี่หม่ำกับพี่นัทมีเรียเนี่ยดึงความเข้มข้นของเนื้อเรื่องขึ้นมาน่าสนใจได้บ้างแต่แล้วก็มาเจอจุดแตกหักที่ทำผมเบือนหน้าหนีเลยนะครับของหนังเรื่องนี้คือซีนที่อยู่ดีๆเนี่ยก็ยัดภาพจำลองนาคอมเข้ามาในหนังเฉยเลยโดยใช้เทคโนโลยี deepfake เข้ามาช่วยผมนี่คือช็อกตาแตกมากว่าเฮ้ยเอาจริงเหรอว่าแบบนี้มันน่าเกลียดมากนะทั้งคุณภาพที่ออกมาแล้วก็การนำเสนอคือถ้าเขาอยากเกริ่นถึงจริงๆนะนาคอมผมว่าทำแบบอินเดียนาโจนส์ภาคสี่ก็ได้เหมือนที่ตอนที่อินเดียนาอินดี้เนี่ยกล่าวถึงพ่อตัวเองแล้วก็หยิบรูปมาดูเพื่อคารวะดึงน้ำตา ดึงความหลังอะไรพวกนี้ มันดูจริงใจแล้วก็ดูดีกว่าเยอะเลยล่ะครับ อาจจะด้วยคุณภาพการนำเสนอที่เห็นแล้วเหวอก็เป็นไปได้ครับ คือถ้าทำเนียนกว่านี้ผมอาจจะยังพอดูอยู่ได้นะ ถึงแม้ว่าจะ cringe กระอักกระอ่วนไปก็ตามเถอะ พอมาดูแล้วนะครับ ผมก็พลางนึกถึงตัวเองนะว่า โชคดีแล้วนะที่หลังผมเรียนจบมาเนี่ย เราไม่ได้พยายามยัดตัวเองนะ เข้าไปอยู่ใน position ในวงการภาพยนตร์ไทย มันคงจะอึดอัดน่าดูเลยแหละ มันยังเป็นอะไรแบบเดิมๆอยู่เลย ไม่ว่าจะนานเท่าไหร่นั่นเอง ในสายตาผมนะ คือผู้กำกับหน้าเก่าเนี่ยก็ยังมีเครดิต มีความสามารถในการขาย ให้ได้ทำภาพยนตร์ออกมาสู่สังคมโลกกว้างอย่างเหมือนเดิม นานๆทีเนี่ยถึงจะมีผู้กำกับหน้าใหม่ๆ วัยรุ่น gen ใหม่ๆนะครับผุดขึ้นมาในสังคมไทย แต่ก็ต้องว่ายทวนกระแสนะครับ หรือทำตัวแตกต่างอย่างเลี่ยงไม่ได้ เอาเป็นว่าช่องว่างให้ยืนนั้นเนี่ยแคบเกินกว่าที่คนคนหนึ่งเนี่ยจะก้าวเข้ามาโชว์ฝีไม้ลายมือวัดกันได้นั่นแหละครับนี่ยังไม่นับเรื่องการที่โรงภาพยนตร์ในไทยเนี่ยโดนกินขาดด้วยนะ มีกันอยู่แค่สองเจ้าทั้งประเทศ พอข้ามมาโซนอินเตอร์นะครับ ดูอะไรอย่าง Netflix ก็มีอะไรแบบนี้หลุดมาให้ดูอีก ผมเชื่อแหละว่ามันก็คงมีการคุย มีการตกลงอะไรกันอยู่แล้วแหละ แต่จะนำเสนอกันให้ดีกว่านี้ไม่ได้หรือยังไงนะ อยู่ที่ budget เหรอ หรืออะไร มันจึงกลับมาอยู่ที่คำถามของวันนี้แหละครับว่าเราเนี่ยพร้อมหรือยังที่จะให้เทคโนโลยีบางอย่างเนี่ยเข้ามาแทนที่ หรือใช้มันจริงๆในอุตสาหกรรมใดอุตสาหกรรมหนึ่ง ตัวอย่างที่ดีมันก็มีนะครับอ่ะอย่างเช่น Indiana Jones ภาคล่าสุด Mandalorian ที่ก็เอาลุคสกายวอล์กเกอร์กลับมาได้แบบปังๆ มีการใช้ฉากใช้เทคโนโลยี deepfake เหมือนกัน ช่วยทำให้คนที่ไม่อยู่แล้ว หรือยังอยู่แต่ภาพลักษณ์ไม่เหมือนเดิม ให้กลับมาโลดแล่นบนจอได้ แต่ก็นั่นแหละครับ เขามีการปูมีการวางแผนทำกันมาอย่างดี แต่ถึงขนาดระดับนั้นนะครับเขาทำกันนะ มันก็ยังมีข้อบกพร่อง หรือจุดที่เราดูแล้วเนี่ยยังรู้สึกเข้าถึงไม่ได้กันอยู่บ้างแหละ แล้วพอมาแบบนี้นะครับ ในฉากนาคอมเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าจริงเหรอวะ เอาแบบนี้เหรอ อะไรประมาณนี้ครับ เพื่อนๆที่ได้ดูหนังเรื่องนี้แล้ว รู้สึกยังไงกันบ้างครับ คิดว่ามันดีไหม น่าประทับใจหรือเปล่า หรือว่ามันดีกว่านี้ได้อีก มีความคิดเห็นยังไงมาแชร์กันนะครับ